สวัสดีค่ะนักเรียน วิทยาศาสตร์ชั้นป.3 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างใช่ไหมคะ ปรากฏการณ์ที่ของสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นเรื่องการเกิดกลางวันแล้วก็กลางคืนใช่ไหมคะ การเกิดกลางวันกลางคืนเป็นเพราะว่าโลกนั้นหมุนรอบตัวเองพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นการ เรียนรู้เรื่อง การขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ พร้อมกับการกำหนดทิศนั่นเองค่ะ ในหัวข้อก็จะอยู่ในเรื่อง การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างนะคะ เราไปดู ก่อนอื่นนะคะครูก็จะบอกว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกนั้นนะคะ สามารถทำให้เกิดกลางวันกลางคืนและก็ เกี่ยวเนื่องกับการขึ้นและก็การตกของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ ซึ่งกลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์ ขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนตอนกลางคืนนั้นเราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ งั้น เอาเป็นว่าเรามาดูแบบจำลองการเกิดกลางวันกลางคืนพร้อมกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศ กันเลยนะคะนักเรียน
กรรม ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปคน ให้ไม้จิ้มฟันแทนแขนขวาของตุ๊กตา จากนั้นตัดกระดาษแข็งเทาขาวเป็นรูปวงกลมรองตุ๊กตาดินน้ำมัน ติดตุ๊กตาพร้อมฐานรองบนลูกโลก โดยให้หน้าของตุ๊กตาหันไปทางขั้วโลกเหนือ แขนขวาขนานพื้นโลก ไฟฉายแทนดวงอาทิตย์ เส้นรอบวงของกระดาษแทนเส้นขอบฟ้า เสมือนว่ามีครึ่งทรงกลมฟ้าครอบตุ๊กตาซึ่งแทนผู้สังเกตอยู่ หมุนโลกทวนเข็มนาฬิกา สังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์ และตำแหน่งที่แสงตกกระทบเส้นขอบฟ้า เมื่อเทียบกับตัวตุ๊กตาในแต่ละตำแหน่ง สังเกตตำแหน่งที่แสงตก เมื่อหมุนลูกโลกให้ตุ๊กตาไปอยู่ตำแหน่งที่ 1 พบว่าแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบขอบกระดาษทางขวามือของตุ๊กตา สังเกตตำแหน่งที่แสงตก เมื่อหมุนลูกโลกให้ตุ๊กตาไปอยู่ตำแหน่งที่ 2 พบว่าแสงตกกระทบกลางกระดาษ กลางศีรษะตุ๊กตา สังเกตตำแหน่งที่แสงตก เมื่อหมุนลูกโลกให้ตุ๊กตาไปอยู่ตำแหน่งที่ 3 พบว่าแสงตกกระทบขอบกระดาษทางซ้ายมือของตุ๊กตา สังเกตตำแหน่งที่แสงตก เมื่อหมุนลูกโลกให้ตุ๊กตาไปอยู่ตำแหน่งที่ 4 พบว่าไม่มีแสงตกกระทบบนกระดาษ วิเคราะห์และอธิบายว่า เมื่อตุ๊กตาอยู่ณตำแหน่งที่ 1 2 3 หรือ 4 แต่ละตำแหน่งน่าจะเป็นเวลาใด และดวงอาทิตย์น่าจะอยู่บริเวณใดบนท้องฟ้าของคนบนโลก ณ ตำแหน่งที่ 1 คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏบริเวณขอบฟ้าด้านขวามือเวลาเช้า เมื่อโลกหมุนต่อไป จากเวลาเช้าก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเวลาเที่ยงตรง ซึ่งดวงอาทิตย์ตรงลงกลางศีรษะผู้สังเกต ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ 2 และเมื่อโลกหมุนต่อไป แสงจากดวงอาทิตย์ก็จะตกตรงขอบฟ้าทางด้านซ้ายมือ เป็นเวลาเย็น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ 3 เมื่อโลกหมุนต่อไป ดวงอาทิตย์จะลับหายไปทางด้านซ้ายมือของผู้สังเกต เข้าสู่เวลากลางคืน จนกระทั่งดวงอาทิตย์อยู่ตรงกันข้ามของผู้สังเกต ก็จะเข้าสู่ตำแหน่งที่ 4 เป็นเวลาเที่ยงคืน
นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ จาก คลิปวิดีโอแบบจำลองการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ที่ ครูให้ศึกษาเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ ทำให้ เรารู้ใช่ไหมคะว่าดวงอาทิตย์ขึ้นในทางทิศ ตะวันออกใช่ไหมคะ แล้วก็มีการตกในทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ก็เกิด เกี่ยวเนื่องกับการเกิดทิศของโลกของเรานั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือประกอบการเรียนรู้นะคะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในหน้าที่ 66 ค่ะ เป็นใบความรู้นะคะ เรื่องการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศนั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะคะเปิดพร้อมกันหรือยัง ดูเนาะ เขาบอกว่า โลกนะคะ หมุนตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เหมือนแบบจำลองเมื่อสักครู่เลยนะคะ ซึ่งการโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนรอบตัวเองเนี่ยก็ไปในทางทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ นักเรียนเมื่อ เรานะคะมองจากขั้วโลกเหนือนะคะ ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์กลางวันกลางคืนพร้อมกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ เห็นยังในหน้าที่ 66 นะคะนักเรียน ซึ่งการที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกนะคะ เป็นปรากฏการณ์ซ้ำๆเรียกว่าวัฏจักรนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตรูปที่ 18 นะคะว่า เป็นการ อะไรคะ เป็นการเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ ด้านขวามือของตุ๊กตานะคะ ต่อไปก็จะเป็นเวลาเที่ยงใช่ไหม เวลาเที่ยงนะคะ ก็จะดวงอาทิตย์ก็จะอยู่บนศีรษะของเรานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเวลา อะไรคะ ตำแหน่งที่3เนาะก็จะเห็น ดวงอาทิตย์อยู่ซ้ายมือนะคะ และ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์เนื่องจากว่าเป็นเวลากลางคืน พระอาทิตย์ตกไปแล้วนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าที่เราเห็นดวงอาทิตย์ ขึ้นและตกเนี่ย แต่ว่าที่จริงแล้วดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่นะคะ เป็นเพราะว่าอะไรคะ เป็นเพราะว่าโลกของเรานั้นหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ คนบนโลกเนี่ยจึงเห็นว่าดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนที่ขึ้นและตกในเวลาเดิมๆนะคะ นักเรียนเคยสังเกตเห็น สัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะเป็นอะไรคะ เป็นสัญลักษณ์ที่กำหนดทิศนะคะเขาบอกว่าถ้าหากเรารู้ทิศเหนือก็คือตัว N ใช่ไหมตัว N นะคะเราก็จะสามารถรับรู้ทิศอื่นๆได้ด้วยนะคะก็อย่างเช่น ครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าหากเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศเหนือจะอยู่ฝั่งไหนของเราคะนักเรียน ทิศเหนือก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะทิศที่เราสามารถรับรู้ได้เร็วที่สุดก็คือทิศตะวันออกนะคะเพราะว่าสังเกตจากการขึ้นของดวงอาทิตย์เนาะ ซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถช่วยบอกทิศแล้วก็กำหนดทิศได้ก็คือเข็มทิศนะคะหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ของเราหรือแม้กระทั่งแท่งแม่เหล็กที่ครูได้ทำการเรียนรู้ไปสัปดาห์ก่อนๆนั้นแล้วนะคะ โอเคเรามาสรุปกิจกรรมการเรียนรู้วันนี้กันเลยนะคะนักเรียนเขาบอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนที่นะคะที่เราเห็นการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นั้นเป็นเพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะจึงทำให้เราเห็น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นั้นนะคะยังเกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศอีกด้วยค่ะ โอเคค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็จบการเรียนรู้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ